นี่โดนัททำไมนายดูไม่ร่าเริงทำหน้าบูดแบบนั้นน่ะ
ได้ยินว่านายเป็นนิ่วเหรอ
มีก้อนๆเพิ่มขึ้นมาฉันไม่กลัวหรอกกลัวว่าจะมีอะไรหายไปมากกว่าแม่จะยันว่าจะตัดไข่ฉันฉันไม่อยากเป็นขันทีนะ
ฉันบอกนายแล้วไงตัดไข่แล้วก็จะป่วยน้อยลง
ฉันยอมป่วยดีกว่าเป็นขันทีแบบในละคร
นายเลือกไม่ได้หรอกยอมรับซะเถอะ
จริงด้วยนะตอนฉันโดนทำหมันก็ไม่มีความสุขเหมือนกันแต่พอผ่านไปสักพักฉันก็พบว่ากินดีนอนดีอึคล่องดีไปหมดเลยไม่มีอะไรน่าเศร้าหรอก
จริงด้วยที่จริงไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าหรอก
วันนั้นนายบอกว่าตัดไข่แล้วโดนหมาตัวเมียหัวเราะเยาะเศร้ามากไม่ใช่เหรอ
ฉันทำใจได้แล้วล่ะสิ่งสำคัญที่สุดของหมาอย่างเราคือเอาใจเจ้านายว่าตัดไข่แล้วเจ้านายชมว่าฉันเป็นเด็กดีขึ้นเยอะดีกับฉันมากๆดังนั้นก็คุ้มแล้วล่ะ
โดนัทถ้าเปลี่ยนชะตากรรมไม่ได้ก็ยอมรับอย่างมีความสุขเถอะ
ยอมรับซะเถอะ
คิดบวกเข้าไว้
แต่ฉันไม่อยากโดนตัดไข่จริงๆ
เจ้าพวกหมารับใช้จะพูดกันพอหรือยัง
นายว่าไงนะ
มาด่าพวกเราทำไมอ่ะ
เราหวังดีต่อโดนัทนะ
หวังดีเหรอหวังดีบ้าอะไรมนุษย์คิดว่าตัดไข่พวกเราแล้วจะดีแต่พวกเขาคิดถึงความรู้สึกเราไหมพวกนายอย่าหลอกตัวเองเลยพูดความจริงมาถ้าหากเลือกได้พวกนายอยากทำแบบนี้ไหมเห็นหมาสาวสวยๆพวกนายไม่น้อยใจเหรอเป็นหมาอย่างเต็มภาคภูมิได้ไหม
เจ้านายจะตัดไข่นอกจากนอนประท้วงแล้วเราจะทำอะไรได้อีก
你叫喚我，兩秒鐘奔向你面前，你抱住我，八秒鐘都只覺太短，被你溫暖，剎那間拉進了。